ซินแสหมิงนะครับมาเอ่อนั่งเปิดปฏิทินนะครับ โหราศาสตร์ปฏิทินดวงดาวดูนะครับว่าตอนนี้ดาวใดเดินอยู่ที่ตำแหน่งใดบ้างนะครับก็จริงๆแล้วในช่วงจังหวะตรงเนี้ยนะครับทั้งดาวพฤหัสและดาวศุกร์นะครับโคจรอยู่ร่วมกันนะครับ และเป็นการโคจรอยู่ร่วมกันของดาวพฤหัสดาวศุกร์ที่ในภาษาโหราศาสตร์เขาเรียกว่าคู่ทรัพย์สิน นั่นยังนะครับมีดาวอีกหนึ่งดวงก็คือดาวพระเกตนะครับโคจรร่วมอยู่ด้วย ผมจึงอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศี มิถุนแล้วก็ชาวลัคนาราศีธนูว่า ในช่วงจังหวะตรงเนี้ย นะครับดาวคู่ทรัพย์สินที่ส่งผลตรงเนี้ย ชาวลัคนาราศีมิถุนแล้วก็ชาวลัคนาราศี ธนู มีโอกาสที่จะได้เงินรับทรัพย์จากงานที่คุณเข้าไปทำ แต่ขอวงเล็บว่านะครับถ้างานนั้นจะต้องเดินทางด้วย มีการเดินทางด้วยถือว่าจะโดดเด่นอย่างมาก นะครับ คือไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปต่างจังหวัดหรือการเดินทางไปต่างประเทศล้วนแล้วแต่นำมาซึ่งผลดีทั้งสิ้นมีโอกาสจะรับทรัพย์รับเงินต่างๆ อธิบายต่อไปอีกว่าทั้งดาวพฤหัสและดาวศุกร์นั้นต่างเป็นดาวศุภเคราะห์ใหญ่นะครับในทางโหราศาสตร์เราจะแบ่งดาวศุภเคราะห์ไว้นะครับแล้วก็จะมีดาวบาปเคราะห์ไว้ นะครับ ซึ่งพฤหัสกับศุกร์เนี่ยเป็นดาวฝ่ายศุภเคราะห์ก็ถือว่าจะให้ผลดีเกี่ยวเรื่องของการเงินหรือโอกาสลู่ทางใหม่ๆในเรื่องของการงาน พฤหัสทับลัคนาราศีมิถุนเนี่ยได้องค์เกณฑ์นรเกณฑ์ส่วนพฤหัสที่เล็งลัคนาราศีธนูเนี่ยมันไปได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ซึ่งก็เป็นตำแหน่งที่ดี ทั้งนั้นแหละนะครับทางโหราศาสตร์ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นดวงจรในลักษณะนี้ก็จะนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์พูนผลการเงินการทองจะขยับดีขึ้นนะครับแล้วก็จะยิ่งโดดเด่นอย่างมากเลยนะครับเมื่อดาวอาทิตย์ย้ายเข้าเกษตราธิบดีในช่วงประมาณกลางๆเดือนสิงหาคมก็จะมีทั้งความสำเร็จในเรื่องของการงานการเงินและก็ชื่อเสียงหรือมีโอกาสได้เดินทางด้วย และผมก็มานั่งดูปฏิทินโหราศาสตร์ต่อไปอีกนะครับก็มานั่งดูว่าเฮ้ยพออาทิตย์ย้ายเข้าเกษตราธิบดีตรงนี้เนี่ย สำหรับชาวลัคนาราศีธนูแล้วเนี่ยเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วนะว่าจะมีเรื่องของโดดเด่นเกี่ยวเรื่องการเดินทางเพราะว่าอาทิตย์ย้ายเข้าเรือนสุภะ นะครับหมายถึงการเดินทงเดินทางต่างๆหมายถึงการได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูต่างๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ส่วนชาวลัคนาราศีมิถุนเอง ดาวอาทิตย์ก็ไปโยกหน้าอยู่ในเรือนสหัชชะก็หมายถึงการเดินทางอีกนะครับนี่จึงเป็นที่มาของเอ่อ นะครับสิ่งที่ผมพยากรณ์ให้กับทุกท่านได้ฟังตรงเนี้ยฉะนั้นชาวลัคนาราศีมิถุนกับธนูผมย้ำอีกครั้งว่าช่วงนี้ถ้าเกิดจะมีการติดต่อประสานงานใดๆและคุณจะต้องเดินทงเดินทางมักจะนำพามาซึ่งความสำเร็จสิ่งที่โชคดี นะครับจะได้เงินบ้างได้เงินน้อยอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่านำมาซึ่งสิ่งที่ดีอย่างแน่นอนก็ถือโอกาสมาพยากรณ์ให้ฟัง นะครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนกับชาวลัคนาราศีธนูนะครับอย่าลืมนะในช่วงนี้ถ้ามีโอกาสได้เดินทางนั่นหมายความว่าคุณจะได้รับทรัพย์รับเงินรับโชคอย่างแน่นอนนะครับขอให้โชคดีนะไปก่อนสวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล